มันตกยังหนามาฝนนี่แม่ บัดเวลาคอยตกมันคือบ่ตก แล้วมันจะเสร็จทันบ่สะพานเนี่ย ไม่เงย
หรือว่าเรื่องฝนน่ะมันควบคุมกันบ่ได้เฮ็ดใจซะเถอะ แต่สิ่งที่ควบคุมได้อะก็คือโตเจ้าของเอง เพราะเผาลงแน่เด้อเราอ่ะ สุขภาพอ่ะมันสิบ่ดี แฮ่งฝนตกคุมื้อแบบเนี้ยบ่สำบายขึ้นมามันสิไปกันใหญ่ พวกเราอ่ะต้องเพิ่งโตได้น้อง
ป้าหน่อยเชิญจ้ะ
แปลกนะครับ ที่อยู่ๆผมก็คิดถึง บรรยากาศการกินข้าวที่บ้านโคกอีเกิ้งขึ้นมา
นี่อีกาแม่ มันมาจิกเอาท้องหมาที่แบบกำลังยึงๆไม่ออกแบบน้ำแตกโพงออกเลยแม่สำนันบ่พ่อ เอามันเอาปากมันเนี่ยไปจิกใส่แล้วดึงออกมาแม่แล้วมีอีกตัวหนึ่งมันญาติกันมันดึงแบบคือเล่นชักเขย่อแม่ ไอ้ก็รุ่นอยู่ว่าตัวไหนสิได้กินบ่แล้วก็มีน้ำเหลืองมันย่อย
ว่าจานทำไมอ่ะ ขอบคุณข้าว
ทุกคนจะต้องนำเสนอสิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำมากที่สุดคืนนี้ที่นี่
แล้วต้องทำให้ดูด้วยไหมครับครูอ้อย
ทำสิจ้าเป็นหนึ่งแน่นอน อ่ะแล้วคนอื่นล่ะใครมีคำถามอะไรอีกไหม
นี่ค่ะคุณครู
จ้ะ
แล้วการแสดงเนี่ยจำกัดเวลาหรือเปล่าคะ
แล้วแต่หนูเลย
อืมแล้วต้องแสดงให้คุณครูดูคนเดียวหรือว่ากับเพื่อนๆทุกคนคะ
อืมมีแต่คนสวยๆ
จะแสดงให้คนทั้งประเทศดูนะ
มาเช็ดอย่างกันนะ
คนเดียว มั่นใจเลยนะ ได้ยัง
เฮ้ยกบส่ง เอส เอ็ม เอส ด่วนเลย
เอาเราเราจะโหวตให้ใครพี่
กูบอกให้ส่งข้อความว่าระรินชอบต้นกล้าแน่ๆเลย จากใครดีวะ จากน้อยเชียงราย
ได้ครับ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 
แม่นอีหลีมันได้ท่าต้นกล้า
ส่งอะไรดีแก เขาให้มาแข่งนะไม่ใช่ให้มาหาแฟนส่งไปเลยแก
เฮ้ยพี่น็อตพี่น็อตครับ ตอนนี้นะพี่คะแนนของระรินเนี่ย พุ่งปรี๊ดเลย งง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 งมีแต่แมสมาด่า คะแนนขึ้นได้ไงพี่
ยิ่งถูกด่านะ คะแนนก็ยิ่งพุ่ง ผู้ชายก็สงสารน้องเขาสิว่ามึง ไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า มันก็แค่หมุนดินสอ